แล้วมากันได้ยังไงรวมตัวกันได้ยังไงเนี่ย
อ๋อพอดีมาทำบุญบ้านหลานที่บางปะกง
อ๋อบ้านหลานที่บางปะกงนะครับทำบุญอะไรวันนี้
จ้ะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
โอ้โหหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านท่าไข่
อ๋อตรงท่าไข่
อำเภอบางปะกง
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
ท่าสะอ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมาจากเนี่ยหลวงพ่อเพิ่งไปบวชหลานที่ท่าสะอ้านมาเทศถ้าเข้าไปพระครูประยงคุณาจโรใน Facebook ไปฟังเทศได้นะครับ
อ๋อค่ะ
พระครูประยง คุณาจโรแล้วก็หรือขึ้นคำว่ามหาเจดีย์สแตนเลสเนี่ยลองหาดูหลวงพ่อจะมีเทศเยอะ
อ๋อค่ะ
วันนี้คณะของเรานี่ก็แสดงว่า สายบุญทั้งนั้นเลยนะครับ ขอบคุณมากที่มาไหว้พระเดี๋ยวไปพระอุโบสถสแตนเลสต่อนะครับคุณพี่อะไรครับคุณพี่หัวหน้าทีม
พี่สาวคนโตพี่สาวผมคนรอง
โอ้พี่น้องกันทั้งนั้นเลย
พี่น้องกันสี่คนค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
สุริยาค่ะ
ฮะ
ชื่อสุริยา
สุริยานามสกุล
อินทปัต
อินทปัตโอ้นามสกุลดังนะเนี่ย พี่สุริยาอินทปัตนะครับผมพาครับน้องพี่น้องๆ
ค่ะ ในสี่พี่น้อง
สี่พี่น้องนะครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณที่มาร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์สแตนเลสที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยกันนะครับ
อันนี้